ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายเกมนะครับใน Minecraft เอาชีวิตเราบนเกาะใน อี พี ที่สองนะโอเค เราผมมาเล่นนอกรอบนะฮะก็คือขุดลงมาหาของนะ หาเพชรนะฮะโอเค แป๊บนึงนะ โอเคอ่ะแล้วมาขุดกันเลย ขุดไปฮะจนกว่าจะเจอเพชร ขุดไปเลย ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ เนี่ยเนี่ยเราเจอเพชรแล้ว อู้ยเราเจอเพชรแล้วนี่ไง อ่ามีกี่ก้อนลุ้นกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีกี่ก้อนอะ สี่ว่ะเดี๋ยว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  ขอห้าได้ไหมขอห้าได้ไหม ขอห้าได้ไหมเอ่ย ดูเซมเลย ขอห้าได้ไหมเอ่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ได้สิไหมโอเคขุดไปเลย ไม่ต้องรอรีรีรอ โอเค เนี่ย เรา หาเพชรง่ายๆฮะไม่ต้องไปยากอะไร ปักไฟบูชา ให้รู้ว่าตรงนี้เราเจอเพชรนะ อืม เห็นไหมมันจะก็จะเจอเพชร เพชรอาจจะอยู่รอบตัวเราก็ได้ฮะใครจะไปรู้ เจ ว้ายอุ้ยอุ้ยเพชรเพชรเพชรไม่ไม่ ไม่ เอื้ออ้าว อ้าวกำ เอา อ้าว อ้าวขออภัยอะตาย ดีนี่ผมเดินออกจากลาวาทัน โอ้เจ้ ไป ลงไปต่อ ของเยอะด้วยอะ หลังจากที่ไม่ตายบอกว่าไม่ตายกลับตายซะงั้นกำเลย เวียนเอ๋ย กลับตายซะงั้น ขออภัยจริงๆอะ ไม่รู้ไงว่าตรงนั้นมันมีลาวาด้วย อ๋อ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเจอเพชรใน part ที่สอง เฮ้ยเสียงเก็บดังไปไหม ลงไปตายไหมล่ะ โอเคมีเหล็กว่ะ อ้าวแต่ก่อนเดียว เราตายตรงไหนอ่ะ โอเค จัดของใหม่ ตายสิได้เลย ตายเสียได้เลย ดีนะ ดีนะเนี่ยที่เพชรไม่หาย นี่เหรอลาวา โอ้ยลาวา อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย มาว่าตรงนี้จะมีลาวานะ บล็อกกันก่อนนะ กดชิปไว้จะได้ไม่เดินตกลาวา โอ้ไม่ต้องสงสัยไป ปิดไว้ เยอะจริงอะไรจริง เดี๋ยวเยอะอ่ะ คุณมา เพโป๊แตก โป๊แตก เพชรต้องการหาเพชรเพชร เพชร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  ทำอย่างนี้แหละเอา โอเค โอเค อ้าว redstone เอาอ๋อนึกว่ามีก้อนเดียว นี่เราจะออกมา What the fuck you mean? เดี๋ยวรีบขุดนี้พังแล้วก็ขึ้นนะ ได้แค่สี่เม็ดเองเหรอเนี่ย ขุดไปเผื่อเจออีก ว่าอยู่บนหัวเราอะ บนหัวแป๊บนึง ขุดไปให้หมดเลย ไฟมีให้สี่ก้อนเหรอทำไมไม่มีโอ้โอ้เชี่ยโอ้เชี่ย ลาวาเหรอ รู้สึกว่าตรงนี้เป็นลาวาแล้วขอไป โอเคอ่า ปิดทันก็ปิดทัน ปึ๊บปิดทัน เห็นไหมมันก็จะเจอลาปิส ของบางสิ่งบางอย่างอาจจะอยู่ใกล้ตัวเราก็ได้ งั้น ตอนนี้ไง ชิปชิปชิป แบบเจ็บเจ็บเจ็บ ไปเลย สโตน เอา ปิดไว้ก่อนที่เสียงลาวา โอเค ไม่เจออะไรเลย ปิด มันไม่เจอเหล็กเลยอะ ฮะฝนตกอะ โอเค เดี๋ยวกดตรงนี้จบก็พอเลยนะเพราะว่าเวลามันจะเกิน เฮ้ยเหล็ก เดี๋ยวเราขุดเหล็กแล้วก็พอเลยนะ โอเคเราขึ้นไปทำ pickaxe กันนะ จุด โอเคงั้นก็ขอ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ